ย้อนวัยไปกับ ดร.บรรลือ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชะลอวัย นายแพทย์บรรลือ กองไชย ประธานบริษัท ดร.บรรลือ จำกัด ผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชะลอวัย อีกทั้งบริษัทของเรายังมีโรงงานเป็นของตนเองที่ชื่อว่า โรงงานบารมี แลบบอราทอรี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชะลอวัยมีอะไรบ้าง มัทฉะเป็นเครื่องดื่มที่กำลังได้รับความนิยม เนื่องจากมัทฉะมีคุณสมบัติที่โดดเด่น อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย ตั้งแต่ช่วยเรื่องการติดเชื้อ เสริมสร้างภูมิต้านทาน ลดการอักเสบ ช่วยการชะลอวัย และที่สำคัญเริ่มมีงานวิจัยเกี่ยวกับถึงบทบาทในการป้องกันมะเร็งของสาร EGCG ที่พบมากในสารชาเขียวมัทฉะ มัทฉะช็อต แบรนด์ดร.บรรลือ มีสารสกัดชาเขียวที่เข้มข้นถึง 250 มิลลิกรัม มีสาร EGCG ถึง 80% เป็นอาหารเสริมที่มีสารนิโคตินาไมด์เป็นส่วนสำคัญที่ใช้เป็นสารตั้งต้นของ NAD และเสริมด้วยคอลลาเจนไดเปปไทด์เพื่อช่วยบำรุงผิวพรรณสุขภาพ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพที่เน้นการดูแลผิวควบคู่ไปกับการชะลอวัย อ้างอิงจากสูตรของดร.เดวิด ซินแคลร์ เป็นศาสตราจารย์ด้านพันธุศาสตร์ที่โรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดเมดิคอลสคูล มีชื่อเสียงจากงานวิจัยเรื่องชะลอวัย เอพิเจเนติก ซึ่งงานวิจัยนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลกที่พูดถึงการรีเซ็ตอายุของหนูแก่ที่มีสายตาเสื่อม สมองเสื่อม และเดินไม่ไหว เมื่อผ่านการรีโปรแกรมแล้วทำให้หนูแก่เปลี่ยนเป็นหนูหนุ่มที่กระฉับกระเฉง สายตาดี ความจำดี และสามารถวิ่งได้ดีเทียบเท่ากับหนูหนุ่ม งานวิจัยนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเปลี่ยนความคิดว่าความชราเป็นโรคอย่างหนึ่งที่รักษาให้ชะลอช้าลงได้ นิโคพลัส แบรนด์ดร.บรรลือ มีคุณสมบัติช่วยชะลอวัย ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสมอง เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว รองรับระบบย่อยอาหาร